วิธีการส่งรูปจากกล้อง zr สามพันห้าร้อย เข้ามือถือนะคะ เปิด App Store ค่ะ โหลดแอป Exilim Connect หน้าตาแอปเป็นอย่างนี้ อ่า พอเสร็จไปที่กล้องค่ะ กดปุ่ม Wi-Fi เลือกโหมดส่งไปยังสมาร์ทโฟน เลือกรูปภาพที่ต้องการ เลือกรูปนี้ กดเมนู เครื่องจะเตรียมพร้อมเชื่อมต่อ อ่ะ ที่กล้องจะปรากฏเลข เอส ไอ ดี ของกล้องแล้วก็รหัส password ตัวนี้นะคะ ที่ต้องใส่ในมือถือตอน Connect Wi-Fi เข้าเมนู Setting ที่มือถือค่ะ เลือก Wi-Fi ค้นหา Wi-Fi ชื่อ zr สามพันห้าร้อย ตัวนี้ ถ้าในการเชื่อมต่อครั้งแรกเราจะต้องระบุ password ตัวนี้ลงไปด้วยนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วกลับไปเปิดแอป Exilim Connect อ่า รูปกำลังส่งจากกล้องเข้ามือถือมาแล้ว เรียบร้อยค่ะ